สวัสดีครับพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เอส ผู้จองนะครับเนาะ มื้อนี้ครับผมสิมา มาเมืองเรื่องอ้อยนะครับ อ้อยคือที่ปลูกไว้แต่ปีที่แล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็สิเอามา <coughs> รีดน้ำขายนะครับคั้นน้ำขาย ให้พี่น้องในเมืองครับว่าอ้อยลำหนึ่งนี่ อ่าในจักโลนะครับเนาะ อ่าพี่น้อง สองโลครึ่งโดยประมาณนะครับอันนี้ตัดยอดออกเนาะตัดออกหลายเติบถ้าปล่อยไปก็ที่เกือบสามโลพุ่นละ ครับ นี่คืออ้อย พันธุ์สุพรรณหาศูนย์นะครับ ข้อดีก็คือ บ่ต้องปลูกหลายแต่ว่าสิได้เงิน อ่าพอๆกันกับอ่า อ้อยในพันธุ์อื่นนะครับเพราะว่าแต่ว่าการขายก็สิ ได้เงินช้ากว่านะครับแต่อาจสิได้หลายกว่าแต่ก็ได้ช้ากว่านะครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับอ่ะบ่เว้าหลายนะครับมื้อนี้สิ สิมาเมืองว่ามันสิได้น้ำหลายปานใดเนาะอ่ะในเมืองความสูงเนาะ ประมาณสี่เมตรเนาะสี่เมตรได้อยู่ เดี๋ยวมาคอนเป็นท่อนครับผม อ่ะผมเอาตาช่างลงก่อน สิมาคอนเป็นท่อนแล้วก็สิเอาไป เข้าเครื่องรีดนะครับ สิหูก็เลยว่า ได้น้ำจะขวดนะครับ ถ้าขายเป็นอ่าพันเนาะครับ ผมขายอยู่ที่ ยี่สิบบาทนะครับต่ออันนี้ ต่อลำ ตัวลำหนึ่งก็มี หลายขอนะครับ ยี่สิบขอขึ้น สั่งมาได้นะครับพี่น้อง จัดส่งให้แต่ว่าก็ ให้ลูกค้าเป็นผู้เสียค่าส่งเองนะครับเนาะ อ่า ขูดผิวครับพี่น้อง ปอกก็ได้ครับแต่ว่าปอกนี่ อ่าเครื่องเหนียบนี่สิบ่ค่อยกินไอ้ กินอ้อยนะครับ ขูดเฉพาะผิวเนี่ยให้เหลือเปลือกไว้จะดีกว่านะครับ แต่ว่าต้องขูด อ่าเอาผิวออกนะพี่น้อง ผู้ลางคนที่ว่า น้ำเป็นยังก็สีดำนี่นะครับ เหตุผลก็คือบ่เอาเปลือกออกเนาะ ฝุ่นมันลงนะครับ เราต้องขูดเปลือกออกนะครับ น้ำอ้อยธรรมชาตินี่ ก็คือน้ำเขาออกสีออกเหลืองอมเขียวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านะครับ การปลูกใกล้ ต้นกล้วยนะครับ มีผลนะครับ เฮ็ดให้น้ำ สีดำนะครับน้ำบ่งาม พอก็สิเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ใส่กระมังมัน ขั้นตอน สอเปลือกหรือว่าปอกเปลือกนะครับก็แล้วแล้ว เดี๋ยวสิพาไปลุ้นกันว่ามันสิได้หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวอยากเรียนตามแล้วสิก่อขวดให้มึงเลยครับว่าสิได้จักขวดเนาะ นี่อ้อยแค่หนึ่งต้นนะครับ เพื่อผู้ใดในเมืองคลิปนะครับ เมืองคลิปแล้วเกิดเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับในการ ทำการเกษตรนะครับ เฮาก็สิเฮ็ดเกษตรคือเก่านะครับแต่อาจสิเปลี่ยนวิธี นะครับ ซึ่งปลูกอ่าสิ่งที่มันมีราคานะครับ ก็สิบ่ต้องปลูกหลายนะครับพี่น้องเนาะไปเมืองพุ่นเลยครับครับพี่น้องมานี่ สตาร์ทเครื่องครับผม สตาร์ทเครื่องแล้วมาเบิ่งว่า สิได้น้ำหลายปานใดเนาะ อ่ามาลุ้นเบิ่งพี่น้อง ว่าสิได้น้ำอ้อยหลายปานใดเนาะครับเนาะ อ้อยสอง มากเลย อ่าพี่น้อง โอ้ย น้ำก็ไหน อ่าครับพี่น้อง หลังจากนะครับหนีบอ้อยแล้วนะครับเมื่อเมืองว่าสิได้หลายปานใด ขวดนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับขวดน้ำ บนในกล่องนะพี่น้องเดี๋ยวสิลอง วัดให้เมืองว่าได้หลายปานใดเนาะ อ้อยนี่สองโลครึ่ง นะครับ หนึ่งลำสองโลครึ่ง มีไหลออกแน่ยังแน่ อ่า ไม่เกิดเลียดอยู่ครับ
นอนข้ามมา ล้างเลยนอนวัด
อ่ะครับพี่น้อง อ้อยลำหนึ่งนะครับ สุพรรณศูนย์ลำหนึ่งสองจุด ห้านะครับน้ำหนักสองโลครึ่งนะครับได้น้ำอ้อย ประมาณลิตรเคิงนะครับอ่ารวมตัวเฮียออกน้ำนะครับ ได้ประมาณลิตรเคิงนะครับ คันเฉลี่ยเป็นเงินนะครับ ลิตรหนึ่งนี่ก็สิแบ่งเป็นขายขวดละสิบนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็สิได้ประมาณ เก้าขวดได้นะครับ เก้าขวดละเก้าสิบบาทนะครับต่อลำนะครับ อ่าตีเลขกลมๆนะครับลำละเก้าสิบบาทนะครับ ก็เพื่อไปเป็น อ่าให้พี่น้องเมืองนะครับไปเปรียบเทียบกันเมืองว่า ในการทำเกษตรของเฮานี่ มีทางเลือกหลายอย่างนะครับในการเฮ็ดนะครับบ่แม่นว่าเฮาต้องไปเฮ็ด อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่เคยเฮ็ดมาแล้วบ่ได้กำไรนะครับเฮาลองมาปรับเปลี่ยนวิธีเมืองนะครับอ่า ลงทุน ต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ แต่ได้ผลผลิตที่ราคาสูงขึ้นนะครับ ก็เป็น ข้อคิดให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ กำลังปลูกนะครับแล้วก็กำลังอยากรู้ว่า อ้อยลำหนึ่งโลหนึ่ง มันได้น้ำเท่าไหร่นะครับเนาะ นี่ครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับเนาะ ที่เหลือก็ลองเอาไปคูณมึงนะครับเนาะ ตีไปลำละเก้าสิบบาทนะครับสิบลำก็เก้าร้อยนะครับ อ่า ส่วนคลิปนี้นะครับพี่น้องก็เอาไว้ซ้ำนี้สักวันนะครับเนาะ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวสิมีคอนเทนต์ดีๆ มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องมึงนะครับเนาะก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube เอส ภูจอง Channel นะครับแล้วก็ ทางเพจร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังนะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักวันครับพี่น้องสวัสดีครับ